มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขนลุกทั้งงานนะคะ พิธีบวงสรวงใหญ่ศาลาคำ วัดสิริสุทโธ เมฆคล้ายพญานาคคาบแก้วค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดศรีสุทโธ คำชะโนด ที่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ อาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์ รื่นวิชา ผู้เขียนยันจากความฝันจนเป็นตำนานมหายันรวย พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากทั้งดารานักแสดงเดินทางมาทำพิธี พุทธาเทวาภิเษกและวางศิลาฤกษ์อุโบสถศาลาคำ ในพื้นที่วัดสิริสุทโธ ที่จะก่อสร้างมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ใช้ระยะเวลา ยี่สิบห้า เดือน โดยมีดาราจำนวนมากนะคะที่เดินทางมาร่วมพิธีครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดารารุ่นใหญ่สมบัติเมธานี สมรักคำสิงห์ เอภสิน เหลือเฟือมกจก รวมทั้งสิตางบัวทอง แล้วก็ดารานักแสดงลูกศิษย์อีกจำนวนมากนะคะ เดินทางมาร่วมในพิธีอันเป็นมงคลนี้สำหรับการวางศิลาฤกษ์ศาลาคำอุโบสถนะคะ ที่วัดสิริสุทโธแห่งนี้ ทางผู้จัดการได้ขออนุญาตจากอธิบดีกรมที่ดิน ให้ใช้ได้พื้นที่ที่ได้เป็นระยะเวลา ห้า ปีเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ยังไม่ได้เป็นวัดค่ะ โดยพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วก็วางศิลาฤกษ์เสาเอกศาลาคำวัดคำชะโนดแห่งนี้นะคะ วันนี้มีปู่เขียวด็อกเตอร์สุวัฒน์เกินดีหรือว่าปู่เขียวคำชะโนดทำพิธีบวงสรวง ในการวางศิลาฤกษ์นะคะ โดยขณะทำพิธีเกิดปรากฏการณ์ที่ผู้ร่วมงานต้องฮือฮากันอย่างมากค่ะ เมื่อเหนือท้องฟ้าเหนือคำชะโนดเกิดปรากฏการณ์เมฆยาวสีดำคล้ายพญานาคปกคลุมดวงอาทิตย์ คล้ายกับพญานาคคาบแก้ว บรรดาผู้ร่วมงานต่างพากันฮือฮาและมองไปบนท้องฟ้า ถ่ายรูปกับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ค่ะ ขณะเดียวกันในช่วงพิธีนางรำจะรำหน้าพิธีนะคะ น้องเคสตี้ ลูกศิษย์ของอาจารย์ไพโรจน์เกิดอาการเหมือนผีเข้า ยกมายกมือเหมือนอยากรำด้วยค่ะ โดยทุกคนที่มาร่วมงานเชื่อว่าย่าประทุมมาสิงร่าง และออกไปรำหน้าประรำพิธีนะคะ จากนั้นก็สลบไป สำหรับคอหวยนะคะ ก็ไม่พลาดส่องขันน้ำมนต์ในพิธีบวงสรวงหน้าอุโบสถครั้งนี้ หลายคนมองเป็นเลข ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกหนึ่ง และเลขเด็ดในวันนี้นะคะทำพิธีก็คือวันที่ เจ็ด เดือน แปด ปี หกสาม คือเลข เก้า เลข เจ็ด เลข แปด เลข เก้า ลอตเตอรี่ขายดีจนเกลี้ยงแผงค่ะ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีวันที่ เจ็ด เดือน แปด ปี หกสาม คือเลข เก้า เจ็ดแปดเก้า ค่ะ ถ้าเรียงเลขเป็น เจ็ดแปดเก้า วันนี้อาจารย์มาวางศิลาฤกษ์แล้วก็บวงสรวงใหญ่ในการสร้างอุโบสถนะคะ ส่วนเหตุผลที่มาสร้างอุโบสถที่วัดสิริสุทโธเกาะคำชะโนด พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีประทุมมาถือว่าเป็นศูนย์รวมของพลังศรัทธาของคนทั่วประเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ใครสนใจทำบุญร่วมกันนะคะ กด หนึ่งสองสามห้า ได้เลยค่ะ โดยอุโบสถนะคะจะใช้งบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นโบสถ์สีทองนะคะ มีพญานาคอยู่ด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาจะใช้ระยะเวลา ยี่สิบห้า เดือนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ